ก่องจ่อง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 
นี่นี่
ก่องจ่อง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  กูยังหัวพวกเบิ่งหัวไปกินยาเลย คนถามหาเพลงใหม่มึงหลายตัว ลองให้พ่อพี่น้องเขาฟังเลย one two three
กังยัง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 
หลอดวะเนาะ
กังยังกังยัง กังยัง
เอาละเอาละเอาละกูสิเต้นกูสิเต้นแต่มึงลองไปไลฟ์กันนี่กูสิลุกเต้น กองจอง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  กองจอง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  การสิเป็นศิลปินที่ดีได้มันต้องมีท่าเต้นเป็นเอกลักษณ์ลุกขึ้นยืน
ลุกขึ้นดูลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นยืน
ดูนะครับความฮาที่จะบังเกิด
อ้าว ท่าเต้นเด้อท่าเต้นแบบแรปเตอร์แบบฮิปฮอปนะที่มึงเคยเต้นให้กูเบิ่งอะเด้อไอ้สิเป็นคนร้องเพลงของมึงอะนะ กองจอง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 
นี่นี่
กองจอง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  โอ้ยแต่กูยังหัวพวกเบิ่งหัวไปกินยาได้กู บักทายคลิปกูยังหัว ทั้งหมดแถวตรง
อ้ำ
ตรง
หมวกทหารด้วยใส่
ขวาหัน ขวาพอขวาที่รับพี่
เอา โอ้ยเอาอยู่กันเนาะ
โอ้ย ความบอกกูไปว่าไปลบหอดอูกันดาบอกคุ้ย ขวาหันยังผิดอยู่ มึงว่าลูกพี่สัวบ่ ถูกต้อง สัวในใจวะ
ตัวใจ
สัวในใจแล้ว
หาผู้ประกาศ
นะเดี๋ยวพี่สอนให้พูดภาคกลางนะ ฮะมึงต้องรู้จักคำว่าฮะ
ธรรมชาติ
มึง
บอมึงต้องบอกว่านะฮะลองพูดดินะฮะ
นะฮะ
นะฮะทานข้าวฮะ
ร้านข้าวนะฮะ
ทานข้าวนะฮะ ไปไหนมาฮะ
ไปไหนมาฮะ
กินข้าวยังฮะ
กินข้าวหรือยังฮะ
เสื้อควยฮะ มีย่ายผู้หนึ่งเนาะเราไปหาหมอ อยู่โรงพยาบาล ปรากฏว่าคุณหมอก็เลยถามว่าคุณยาย เห็นว่าคุณยายเป็นอะไรมาฮะ คุณยายเป็นอะไรมาฮะคุณหมอบอกภาษากลางนะ ยายมันก็เลยตอบว่าเสื้อควยฮะ เป็นแผลมันฮะ มึงอย่ามายุ่ง
มึงอย่ามายุ่งกับแฟนกู
เออ
ไม่ได้มายุ่งเขามายุ่งเอง
เดี๋ยวมึงจะโดน
แล้วมึงจะโดนตีนกู
ยังจะโดน
มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร
มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร
มึงรู้หรือยัง
มึงรู้หรือยัง
ว่ากูคือใคร
คือกูคือใคร
กูคือ
กูคือ
ขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่แห่งแถวนี้
เป็นโจรมือใหญ่
ล่าสุดมึงรู้ไหมคดีกูเพิ่งออกมาจากคุกคดีอะไร
อืม ไม่เอาว่ะ
กูจะบอกมึงให้
กูจะบอกมึงให้
กูนี่โคตรใจ
กูนี่โคตรใจ
ถ้ำเสือกูเคยไปเหยียบ
ถ้ำเสือกูเคยไปเหยียบ
ล่าสุด
ล่าสุด
กูติดคดีนี้
กูติดคดีนี้
ไปร้อยพระอีตูพยาบาล
ไปร้อยพระอีตูพยาบาล
โดนไป3 ปี 6
โดนไป3 ปี 6
มึงออกว่า ให้มึงระวังกูไว้ด้วย
มึงระวังกูไว้ด้วย
ไม่สนิทอย่าหยอก
ไม่สนิทมึงอย่าหยอกกูนะ